เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งนึงกับเกม Bloons ที ดี ภาค หก นะครับผม โอเคในครั้งนี้นะ เดี๋ยวเรามาลุยเจ้า Advanced Challenge ที่ชื่อว่า This This Looks Impossible ดีกว่า เขาคิดว่าด่านนี้เราไม่สามารถที่จะชนะได้อย่างนั้นเหรอ มันดูจะเป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง ให้เล่นหนึ่งตัว ช้อยเพียบเต็มไปหมดเลย ดูกฎก่อน สำคัญในการจะเล่น challenge เนี่ย เราต้องดูกฎก่อนนะครับ ว่ากฎมันเป็นยังไงบ้าง อย่างเช่นอันนี้เราเห็นแล้วว่าเซรามิกเลือด สองพันเปอร์เซ็นต์ โมแอป สองพันเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันยากมากที่เราจะจะใช้ damage ในการทำลายให้แตก แล้วก็รีโก พันห้าร้อย อย่าบอกนะเป็นรีโกหมด ทุกคนเป็น regen หมดเลยก็คือ เราต้องใช้วิชาบางอย่างในการทำลายพวกเขาและความเร็วนี่คือสูงปี๊ดครับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ มีลิเซียด้วยลิเซียเจ็ด ให้อัพได้แค่เจ็ด กับเงิน หนึ่งหมื่น แต่ข้อน่ารักหนึ่งข้อเท่านั้นครับ cooldown ability หกเปอร์เซ็นต์ แปลว่าจะชนะด่านนี้ได้เนี่ย เราคงต้องใช้อะไรบางอย่างที่เป็น skill ครับ เราต้องกด skill สู้ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นนะ ผมจะมองสายที่เป็น skill ซะส่วนใหญ่ของทุกตัวตรงนี้ ห้ามขายวางได้หนึ่งตัว เจ็ด tier ก็คือว่าเราทำเป็น tier ห้าได้หนึ่งแล้วก็อัพสายสักอันหนึ่งเสริมขึ้นมาได้อีกหนึ่ง อยู่เกมไปครับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเรือบินหรือว่าตัวธรรมดา ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูง เดี๋ยวผมดูก่อนแล้วกันว่าเราเจออะไร regen มันเป็นตัวสี ผมไม่รู้ว่าสีแดงหรือชมพู แต่เร็วปี๊ดเลยครับ เร็วติดจรวดเลยครับ น้ำเหรอ แต่เงินน่ะเขาให้เราแค่หมื่นเดียว เราอัพเป็น tier สูงสุดไม่ได้ ผมลองเจ้านี่ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ spam skill เพราะถ้ามันเร็วขนาดนี้เนี่ย มันเจอแบบนี้เข้าไปมันก็น่าจะอ้วกอยู่เหมือนกัน แล้ว cooldown มีแค่ หกเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้ย อย่างนี้ไม่น่าใช่เว้ย ถ้ามันเอาเหล็กมานี่จบเลย ลองอย่างนี้ไปก่อน ลองอย่างนี้ไปก่อน ผม ผม ผมกดไปเรื่อยๆด้วยอะ เพราะถ้ามันเอาตัวเหล็กมานี่ผมแพ้เลย ผมบอกได้เลย หรือมันเอาเรือบินอะไรมา สแปมมาเติมครับ เติมตะปูเข้าไปครับ ตอนนี้มันยังมาแบบนี้อยู่ ผมว่ามันไม่ มันไม่จบแค่นี้หรอก หุ้ย ด่านนี้ได้เงินเพิ่มด้วย ด่านนี้ได้เงินเพิ่มได้ด้วย ผมว่าผมยังอัพได้อยู่ไง ผมจะอัพว่า bigger stack อะนะ โอ้ย แพ้กองนี้ ทีมนี้ไม่ใช่ อีกอย่างหนึ่งเรามีการใช้เงินเกินไปหน่อยด้วย หรือว่ามันจะเป็น เจ้านี่ มันก็แค่เพิ่มความเร็วอะไม่น่าใช่ และถ้าเป็น Ground Zero มุ้ยเงินไม่พอครับ Ground Zero เงินไม่พอ ถ้าเป็นเจ้านี่ก็เงินไม่พอ มันต้องเป็นการ spam skill บางอย่างเนี่ยแหละ ดูอิดก็น่าสนนะ แต่ดูอิดอะมันให้เงินน้อยเกินไปครับ ผมไม่สามารถที่จะซื้ออะไรได้เยอะมากขนาดนั้น เจ้าเนี่ยมีความเกือบนะ อืม เจ้าเนี่ยมีความเกือบ แต่ว่าพอเจอหลังๆแล้วอะ เขาทำ damage ไม่พัง มันไม่พังแต่เกือบแต่เกือบมีมีความเกือบอยู่เฮ้ย power power clock ไม่ได้ ไม่น่าใช่ มีเงินแค่หมื่นเดียวหรอหมื่นเดียวหรอเจ้านี้ไม่น่าใช่เพราะมันเจอความเร็วติดจรวดอย่างนั้นนะมันก็สู้ไม่ไหวและมีเรือบิน สองพันเปอร์เซ็นต์ อีก ปัญหามันคือเรือบิน สองพันเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย Snowstorm แต่ถ้าเล่นแต่เจ้าเนี่ยผมเชื่อว่าเราไม่มีพลังพอที่จะทำลายเรือบินนะครับ และเรือบิน สองพันเปอร์เซ็นต์ ด้วย พลังชีวิตเรามีแค่หนึ่งเรามีโอกาสแค่แบบว่าโอกาสเดียวเท่านั้นอะหลุดคือแพ้เลย ผมว่าคำตอบมันก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะเพียงแค่ มันไม่มีเงินพอที่จะอัพอย่างอื่นแล้วไงผมขอขออีกทีหนึ่งผมอาจจะกด spam skill ไม่พอทั้งทั้งนั้นที่ผมก็พอรู้ตัวนะว่าผมมากดเยอะแล้ว มันเกือบจริงๆอะ แต่เมื่อกี้มันเหมือนว่าต้องเน้นดวงไปเรื่อยๆหรือเปล่า คือเจ้าเนี่ยมันเป็น skill ที่ดีนะแล้วผมเห็น damage ที่เขาทำใส่ เฮ้ยหรือว่าเริ่มมาอ๋อไม่ไม่เกี่ยวหรอกเพราะยังไงนี่คือการถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆมันคือการเติมหนามที่เยอะที่สุดถึงแม้ว่ามันจะมีหมดอายุไปบ้างแต่มันก็คือเยอะที่สุดที่เขาจะทำได้ละ ผมว่าประเด็นบางทีมันคือตัว regen ที่เราอะค่ามันไม่เยอะพอครับ อุ้ยโทษที เจ้ากองตัวเนี้ยเราสู้ไม่ได้อะมันวิ่งเร็วมากเลยอะ อืม ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนแผน restart เปลี่ยนแผนตัวนี้ดูท่าทางจากทรงแล้วไม่น่าผ่าน งั้นจะเป็นใครล่ะ หรือว่าจะเป็นเจ้า Tack Shooter สาย Blade Maelstrom ไม่น่าใช่คำตอบไงไม่รู้แต่ลองดูไม่เสียหาย ผมวางไว้ตรงนี้ อ่าเป็น Mortac แล้วกัน โอ้ยมันไม่เห็นพังตัว ต้องตีพังตัวเป็นด้วย อืมต้องตีพังตัวเป็นด้วยต้องตีเซรามิกพวกนั้นเป็นด้วยต้องกด skill เน้นกด skill ได้ด้วย หรือว่าเราถูกหลอกด้วยเรื่องของการกด skill ถ้าเราเอา mortar สายนี้ มันก็จะตีพรางตัวไม่เป็นเพราะเราต้องการ Signal Flare ในการที่จะทำให้ mortar คนนี้มีโอกาสที่จะตีพรางตัวได้บ้าง แต่ถ้าเราเอาวันนี้ ก็เงินก็ไม่พอที่จะไปถึงสายที่จะ ใช้ skill ถ้าจะเป็น Ground Zero ถ้าถ้าเราสามารถ spam Ground Zero ได้ผมว่ามีโอกาสแต่มันไม่ใช่ Monkey Pirate มันขายไม่ได้ไงคือเราเลือกตัวไหนแล้วเราขายไม่ได้ตอนแรกผมคิดว่า หลังจากที่เราเคลียร์ Bloon ธรรมดาเสร็จอะเราจะสร้างสแปมเจ้า Buccaneer ตัวนี้ขึ้นมา เพื่อเอาไว้กิน อาจจะเป็นคำตอบก็ได้นะ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเขาอ่ะจะสามารถยิงเจ้าพวกเรือบินตัวเล็กๆนั่นอ่ะได้หรือเปล่า เท่านั้นเองต้องมีพังตัว อุ้ย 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 อัก หน่อยแน่ อืม อย่างนี้นี่ แอบยากเหมือนกันนะ เพราะว่า แต่แต่แต่ก็ก็ไม่เลวนะเมื่อกี้ ผมคิดว่าจะเอาเจ้าบัคคเนียเนี่ยเป็นคนยิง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 ใช่ไหม แล้วก็ให้เขาใช้ skill ในการกิน กินไปเลย ขออีกที มันต้องมีตำแหน่งที่ใช่ มันต้องมีตำแหน่งที่ใช่ เพราะเราถือว่ายิงช้ามากเลย ถ้าเทียบกับความเร็วของศัตรูแบบนี้ ถือว่ายิงช้ามากๆ วิสาดฟินิกนะ เงินไม่ถึง เรามีแค่หมื่นเดียว เจ้านี้ก็ ไม่ได้หรอก เจ้านี้มีความใกล้เคียงที่สุด แต่ปัญหาคือเจ้าพวกเซรามิก สองพันเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ข้างในโมแอปอีกทีนึง ไม่ว่าผมจะสแปมเยอะยังไงก็ตามเงินผมก็ไม่พอ ด่านนี้ให้เล่นลิงได้แค่ตัวเดียวด้วย หรือเปล่าขอดูอีกที อืม ลิงได้แค่ตัวเดียวห้ามขาย มันต้องมีคำตอบสักตัวหนึ่ง ผมขอลองเจ้านี้ได้ไหม ลองเฉยๆลองเฉยๆผมไม่รู้ว่ามันจะสามารถที่จะกลูพอทำได้ แต่ก็ฆ่าไม่ตาย โอเค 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 ไม่ใช่ เราเริ่มตัด choice แล้ว เราเริ่มตัด choice เฮ้ย หรือว่าเจ้านี่ อืม และ และพังตัวละจ๊ะ หรือว่าเราโดนการใช้ skill เนี่ยหลอกอยู่ คนที่ฆ่าเรือบินได้ดีก็จะเป็นเจ้าบัคคเนียนั่นแหละ ที่สามารถจัดการได้เด็ดขาดที่สุด หรือว่ามันอยู่ที่ตำแหน่งจริงๆไอ้เจ้าตำแหน่งตอนแรกอะตรงเนี้ยมันแอบ work อยู่นะ ตำแหน่งตรงเนี้ยตอนแรกมันแอบ work อยู่ ใช่ไหม เพราะว่าผมเห็นการโจมตีแล้วมันแอบแบบ โอ้ยทำไมตอนแรกมันไม่ใช่แบบนี้นี่นะ ตอนแรกนายทำได้ดีกว่านี้นะ วางไว้ประมาณตรงนี้ ดักทางออก มันไม่เหมือนเดิมครับ คนเราเวลามันไม่เหมือนเดิมมันก็ไม่เหมือนเดิมจริงๆ หรือ Rocket Storm เงินไม่พอ แค่สองสายนี้รวมกันก็หมื่นละ ไม่พอ ผมกำลังถูกติดกับดักด้วย นี่หรือเปล่า หรือว่าเราควรเล่นสายอื่นของเจ้านี่ ปัญหามันคือเซรามิก การที่เราสะกิดมันไม่ดี แต่การที่ปล่อยให้ สองพันเปอร์เซ็นต์ วิ่งเข้ามาก็ไม่ใช่อยู่ดี อืม ด่านนี้น่าสนนะ มันถูกจำกัดหลายอย่าง นินจา ไม่ นายทำลายมันไม่ได้หรอก นายทำลายเรือบินไม่ไหวหรอก เรือบิน สองพันเปอร์เซ็นต์ หรือว่าถ้าเรามีวิธีที่เราไม่ต้องสู้กับเขา cooldown ability ลด อืม เงินก็แอบมี อยู่บานาน่าฟาร์มก็มา เจ้านี้น่าจะเป็นตัวหลอกร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราไม่สามารถขายได้ ตัดทิ้งออกไป น้ำแข็งเรายังไม่ได้ลอง ลองดูก็ได้ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะแช่เรือบินได้หรือเปล่า ผมว่าไม่มีทางด้วยซ้ำ แต่ก็ลองดูไม่เสียหายครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดีน่าจะเอาคู่กับบน เพราะว่าไม่งั้นมันจะทำ damage ใส่พังตัวบ่ได้นะ โอ้ย อย่างนี้ไม่ทันแน่เลย ประเด็นมันไม่ใช่พวกนี้หรอกครับ ประเด็นมันคือเรือบิน ประเด็นมันคือเรือบินอย่างเดียวเลย ว่าเราจะจัดการเขายังไง เนี่ย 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 ตัวเนี้ย ผมไม่รู้จะจัดการยังไง เอาเป็นว่าแบบเนี้ยผมจะเห็นทุกอย่างว่าด่านเนี้ยผมเจออะไรบ้างแล้วกัน เรือบินสามตัว เว้นแต่ว่าผมกดน้ำแข็งจนจนมันชนะได้จริงๆอ่ะ น่าจะยังพอคุยกันได้ครับ กด skill รัวๆเลย damage ไม่มีหรอก ต่อให้มีก็คือแบบน้อยมากจนมันไม่มีทางที่จะรับรู้ความเจ็บปวดใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ถ้ามันเข้ามาใกล้ก็อาจจะโดนมากขึ้นนิดนึง โอ้โห ใจดีไม่ทำอะไรเขาด้วย รอดูความพ่ายแพ้ได้เลยครับ แต่ว่าดูจากการอัพแล้วอะ tier เต็มที่พอดีคือ สี่ สอง เนาะ ก็คือ tier สี่อันนึงแล้วก็สองอีกสองอัน สักอันหนึ่งของสายอื่น แล้วก็ขายไม่ได้ กดไม่ได้ เอาเถอะ ผมจะยื้อทำไมก็ไม่รู้ เราก็รู้อยู่แล้วว่า <laughs> มัน มัน มันไม่ได้อะ ตัวที่ใกล้เคียงสุดคือเจ้านี่จริงๆ อืม สไปค์ Spike กับ Bigger Stack อะ มันต้องตีพังตัวเป็นก่อน choice แรก ตัวนี้มองไม่เห็นพังตัวตัดทิ้งไป เจ้านี่มองเห็นพังตัวแต่มีแต่ slow แบบนี้ ผมว่าไม่พอที่จะจัดการเรือบินแน่นอน เรือบินอึดมาก หรือว่าถ้าเราสแปมมันนี้ไปเรื่อยๆแล้ว มันจะหายไปครึ่งนึง หายไปครึ่งนึง หายไปครึ่งนึงจนหมดเลยหรือเปล่า อ่ะลองดู อยากรู้ อันนี้ผมเอา Seeking ดีกว่า โอ้ นายช้าไป นายตีช้าไป เอนจี้ Balloon Trap นายจับเรือบินไม่ได้นี่นะสิ ส่วนเจ้านี่เงินเราไม่พอจะซื้ออะไร อีกอย่างไม่รู้จะบัฟให้ใครเล่นได้แค่ตัวเดียว เจ้านี่ เงินมันไม่พออ่ะ หรือว่าเราต้องแบบว่าเล่นแล้วให้มันเก็บเงินเพื่อที่จะมีเงินพอ โอ้โห เงินตั้งเกือบ สองพัน กว่าอย่างนี้ไม่น่าไหวแฮะ ลองดูไม่เสียหาย เสียหาย เสียเวลา ความใกล้เคียงมันคือ Spike Factory ครับ มันอาจจะอยู่ที่ timing ในการกด skill แต่ยิ่งกดเยอะมันก็ยิ่งดีไม่ใช่หรอ ตัวนี้เงินไม่น่าพอ ปัญหามันคือเรือบิน ถ้าเราเป็น เจ้าเนี่ยยิงไม่ตายหรอก มันยิง อืม มันยิงไม่พังหรอก เพราะมันเจอบลูนความเร็วสูงมันก็จะจบ อีกอย่างเรายื้อไปก็ไม่มีประโยชน์ ส่วนเจ้านี่ คนที่จะจัดการ สองพันเปอร์เซ็นต์ ของทั้งคู่ได้เหรอ ทั้งเซรามิกแล้วก็นั่นบางทีวิธีต่อสู้มันคือว่าไม่สู้ครับ ผมว่านะ ถ้าผมสามารถ วางตำแหน่งของ Monkey Pirate ให้ให้ดีได้จริงๆอ่ะ ผมว่าชนะได้ ถ้าถ้ามันยิงแล้วแบบมันวิ่งหนีไม่ได้เลยอะครับ เราจะสังเกตอยู่ว่ามันมีด่านมีครั้งหนึ่งอะที่เรายิงแล้วมันเหมือนมันเหมือนค่อนข้างที่จะ จังหวะค่อนข้างดี อันนี้ไม่ใช่ ผมว่ามันต้องมีตำแหน่งสักตำแหน่งหนึ่งอะที่ทำได้ครับ ผมต้องให้กระสุนมันกระเด้งไปโดนเหมือนตาแรกอะ ตาแรก ตาแรกสุดที่ผมลองเอาเจ้านี่ลงมา ตานั้นน่ะดีสุด มันคือองศาของกระสุนปืนใหญ่ที่เขายิงออกไป ใช่ไหม มันคือองศา ถ้าผมหาองศาที่ใช่ได้นะ ผมว่าผมชนะได้ เกือบแล้ว เกือบแล้ว ลงมาหน่อย ซ้ายหน่อยอะ นิดนึง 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 ซ้ายไม่พอ ขึ้นหน่อยด้วยจากซ้าย ประมาณตรงเนี้ย ใช่แฮะ เฮ้ย ไม่นะ จำตำแหน่งประมาณตรงนี้ไว้ ประมาณตรงนี้อะ เอียงนิดนึง ปึ้ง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  ปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้ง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 เฮ้ยทำไมมันไม่โดนนัดนั้น นิดนึงนะ เป๋อีกนิดนึง โอ้โหพอเป๋ปุ๊บมันก็ไม่โดนเลยครับ ตรงนี้ก็ได้ข้างข้างข้างห่วงยางคือลงมาหน่อยอะ บึงบ้ายิงไม่ทันครับไกลไป ชิดดูไหมลองชิดดู ปึ้งปึ้งปึ้งไม่โดนนัดที่สาม ทั้งมันต้องปึ้งปึ้งปึ้งเหมือนอย่างนั้นเลยตำแหน่งคือมันจะประมาณตรงเนี้ย ไม่งั้นเราต้องลองไปเรื่อยๆ ปึ้งปึ้งเฮ้ย ตรงนี้ ผมลองไปเรื่อยๆปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้ง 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 เฮ้ยทำไมไม่โดนอยู่ๆก็ไม่โดนเฉยเลยอ่ะผมงง ไป ไม่อันนั้นไม่ได้ต้องให้กระสุนทั้งสามนัดโดนหรือว่าลองย้ายตำแหน่งดูถ้าเรายิงจากตำแหน่งนี้มันก็จะนัดหนึ่งไปตรงข้างหน้าพังใช่ไหมผมไม่รู้ว่ามันจะมาถึงตรงนี้ได้หรือเปล่าแต่ขอลองดูวิถีกระสุนก่อนผมว่าเจ้าเนี่ยคือคีย์ชนะแล้วเพราะเราไม่สามารถทำลายพังไอ้เจ้าเรือบินได้ ไม่ได้ มันคือตำแหน่งแถวนี้เนี่ยแหละรู้สึกใช่สุดเลยตรงนี้ลอง ยังไม่ทันไกลไป ผมจะแบบว่าลองไปเรื่อยๆแถวๆนี้แหละแถวๆนี้แหละลองไปเรื่อยๆ ไม่ได้ ในช้ากว่านั้นไม่ได้สักนิดนึงเลยเหรอเพื่อน หรือว่ามันคือตรงนี้ ผมว่าเจ้านี่คือคำตอบมันแค่ตำแหน่งไหนเท่านั้นเองอ่ะ มันมันแค่ตำแหน่งไหนเท่านั้นจริงๆอ่ะ ถ้าเรายิงตรงนี้มันนัดตึงตึงตึง ตึงตึงตึง ตึงตึงไม่ได้เกิน นี้ ไม่ได้ไม่ใช้ไม่ได้ ถ้าตรงนี้ปึ้งปึ้ง ลองลองลองขอขอขอเห็นก่อนขอเห็นก่อน ไม่ทันเลยซ้ำเร็วเหลือเกินมันต้องยิงในจุดที่มันกำลังวิ่งมาหาเรา ต้องอยู่ประมาณแบบ โพสิชันประมาณแบบที่เป็นเส้นทางที่เขามาหา เฮ้ยอาจจะอาจจะได้อยู่นะถ้าไว้ประมาณตรงนี้ นิดนึงนิดนึงนิดนึง กระสุนที่ยิงออกไปมันไม่ได้นั่นขนาดนั้นด้วยเอาตัวมาโซนเดิมๆนี่แหละผมว่ามันต้องมีสักทีหนึ่งที่มันยิงได้อะ มันต้องมีสักทีหนึ่งแหละ ไม่ย่อท้อ อันนี้กันท่าทางน่าจะไกลไปน่าจะยิงลูกแรกไม่โดน โดน เนี่ยมันจะนัดเนี้ยประมาณนี้ไม่โดน อยู่ตรงนี้แหละแต่ขึ้นนิดนึง อ่ะตรงนี้ ขึ้นจากเมื่อกี้นิดนึง นี่ผมวางตรงนี้ใช่ไหม นัดนี้จะไม่โดนเฮ้ยโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโอเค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 สวยขอให้มันเป็นลูปนี้ไปเรื่อยๆขอให้เป็นลูปนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเรือบินมากินครับแล้วคูลดาวน์มันแป๊บเดียวมันก็จะโดนกินอีก เฮ้ยผมว่าใช่ฮะ ใช่ไหมมันมันไม่มีทางเป็นคำตอบอื่นแล้วล่ะถ้ามันจะสวยขนาดเนี้ย ใครจะไปรู้ว่าเราจะต้องแบบว่าเป๊ะกับกระสุนกระสุนเป๋ของเจ้านี้ขนาดนี้เยี่ยมครับโอ้โห โชคดีจริงๆ เหนื่อยมากแต่ว่ามันมันให้มันให้หินเยอะอยู่เพราะมันรู้อยู่แล้วว่าเรือบินน่ะไม่ว่ายังไงเราก็ยิงไม่ตายเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้ยเจอคำตอบแบบนี้นี่ผม happy มากเลยนะถึงแม้ว่าจะลองผิดลองถูกเรื่องตำแหน่งเยอะอะ แต่พอเจอแล้วอ่ะมันใช่เลย ผมลองยิงอ่ะไอ้ตรงที่ผมเปลี่ยนแล้วขึ้นมานิดนึงอ่ะเพราะว่ากระสุนที่มันปล่อยไปจะยิงตรงเนี้ยมันยิงไม่โดนครับมันยิงไม่ถึงมันขาดอยู่นิดนึงอ่ะแล้วมันไม่ระเบิดมันไม่ชนมันไม่ระเบิดผมก็เลยปรับจากจุดที่มันใกล้เคียงที่สุดอ่ะขึ้นมาอีกจึงหนึ่ง ชนะโอ้โห ตบมือให้ตัวเองเลยกับด่านนี้นะครับโอ้โหรู้สึกภูมิใจที่สามารถหาตำแหน่งที่ใช่จากการทดลองแบบเรื่อยๆเรื่อยๆได้ขนาดนี้ สุดยอดเลยตัวฉันเอง แล้วคุณล่ะครับคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างอ่าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ครับจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองส่วนการเล่นในครั้งนี้ผมมันซ่านี่จะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้ค่อยเจอใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับผม